ครับกับสวัสดีครับอ่า เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มาดูลาวพัฒนาประจำวันจันทร์เนาะ จันทร์ที่สิบเจ็ด วันจันทร์ที่สิบเจ็ดตัวเด่นรอบนี้ ตัวเด่นเขาได้ สาม สี่ ห้านะ ผมให้สามสี่ห้านะ จับชุดก็จะมี สามแปด สี่แปด สามเก้า สี่เก้า แล้วก็มี สามเจ็ด สี่เจ็ด สามห้า สี่ห้า ห้าแปดอ่ะผมให้เก้าชุดนี้ ชุดสามตัวผมให้ชุด แปดสามห้า กับ เก้าสามห้าสองชุดนะ แปดสามห้าเก้าสามห้า เน้นไปที่ แปดสามห้าชุดเดียว เด่นสามสี่ห้า ตัวเด่นผมชอบสามรองห้านะ ชอบสามรองห้าถ้าตัวเดียวก็เป็นเลขสามคิดว่าน่าจะมา ชุดตัวเน้น สามแปด สามห้า สามเจ็ด สามเก้า แล้วก็ ห้าแปด เน้นเลขสามมากที่สุดสามแปดสามห้าสามเก้าสามเจ็ด ห้าแปด โอเค เด่นสามรองห้า สี่ชอบนิดๆอ่าเด่นสามตัวสามสี่ห้ารอบที่ผ่านมาผมให้เด่น เด่นอะไรเด่นสามสี่ห้าหรือเปล่าไม่ใช่เนาะ วันศุกร์ที่ผ่านมาให้เด่น สี่ห้าหกหรือเปล่าเข้ามาที่ห้าเนาะ เลขเด่นเข้ามาตลอดเนาะชุดสามตัวนี้แต่ว่าจับคู่ไม่ถูก เออ อ่ะรอบนี้คิดว่า ไม่แน่นะเพราะหวยไทยออกอะไรนะ ห้าสามศูนย์เขาอาจจะมีมีแปดมีสามมีห้ามาติดมา <laughs> เออแปดสามห้าชอบที่สุดก็คือสามห้านี่แหละ ไม่แน่นะสามห้าถ้ามาเต็มเต็มอ่ะจัดไปเหมือนหวยละหวยไทยหน่อยสิหวยไทยเมื่อวานมีใครได้เฮป่ะ หวยไทยเมื่อวาน ผมให้เน้นสองตัวบนนะเมื่อวาน กลายเป็นมาที่ล่างนะหกสองเขาลงล่างนะเมื่อวาน หวยไทย หกสอง ตรงๆด้วยมาล่าง ส่วนชุดสามตัว ก็ เกือบ แตกสามตัวตรงเกือบแตกสามตัวโต๊ดเนาะ ก็มีใกล้เคียงสามเจ็ดศูนย์ห้าหกศูนย์ เข้ามาห้าสามศูนย์เลขสามผมมีเต็มเลยไม่รู้มีใครตัดเล่นหรือเปล่า สามศูนย์เนี่ย อันนี้ก็สามศูนย์ ตัวเน้นเดียวสาม สามเจ็ดศูนย์เออ รูดศูนย์ ตัวเดียวรูดวิ่งศูนย์ เข้านะครับ รูดศูนย์รองหนึ่งเลขศูนย์ก็มาที่หลักหน่วยบนเมื่อวาน หก อ่ะก็สำหรับวันนี้ หวย ลาวก็มีแนวทาง ประมาณนี้นะครับผม ฝากไว้ให้พิจารณาก็แล้วกันนะครับ เม็ดเดียวแปดสามห้าครับ <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ